เวลาที่ประเทศเรามีปัญหาก็เหมือนรถที่เสียอยู่ แล้วก็มีคนช่วยอยู่แค่เนี้ย แล้วคนส่วนใหญ่ทำอะไรกันอยู่ ครับ ครับ และถ้าคนที่ช่วยอยู่อ่อนแรงลงล่ะ อยากรู้ไหมพวกเราจะทำยังไง ครับ คงลืมไปว่ามีอยู่แค่ในนิทาน สุดท้ายก็โทษกัน ในขณะที่เรากำลังถอยหลังและบอบช้ำไปเรื่อยๆ ถึงเวลาหรือยังที่พวกเราจะรู้จักคำว่า
จนเครียดกินเหล้า จนเครียด
กินเหล้า
จนเครียด
กินเหล้า
จนเครียด
กินเหล้า จนเครียด กินเหล้า
จน
เครียดกินเหล้าก็เลยยิ่ง
จน
ยิ่ง ก็เลิกสิเหล้าอ่ะ
จน
เลิกเหล้าเลิกจนเริ่มต้นเข้าพรรษานี้
จนเครียด
รู้กินเหล้า
จนเครียด
เลิกเหล้า
ทำงาน ทำงาน ทำงานเก็บเงินทำงานเก็บเงินใช้หนี้ทำงานเก็บเงินได้เรียน มีกินช่วยเหลือ ผ่องใสเมียรักอบอุ่นไม่ป่วยรวยปัญญาพัฒนาฉลาดชาติเจริญไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้
เอ้ยเมาแล้วครับไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้ เราก็อ้อมมาตรงนี้ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
ได้วะมาเลยหมอ เฮ้ย
อ่ะกึด
ออกขวา
ออกขวากันลงห้องกะ
เบรกบอ
เบรกรถ10 ล้ออยู่ตั้งหน้าเบรกรถกับความกะ
เบรกแก
แกปอกหิงดังกะ อ่ะเอาอีก
ชีวิตจริงไม่มีเวลาคิดนานขนาดนี้
เอาเลยไอ้
เฮ้ย
รักเขาไปเมาอย่าให้เอารถไป
ไม่เมาไม่กลับนะยาย
รักเขาไปเมา <laughs> อย่าให้เอารถไป
ปริญญาจะเอาไปทำไม เงินนะผมไม่เก็บหรอกซื้อเหล้าไปลูกเมียอยากจะไปก็ไปเลยดี จะได้เมามันทั้งวัน
วันเนี้ย ผมเห็นแล้วว่า แม่หวังดีกับผมมาตลอด ผมจะทำให้แม่ชื่นใจสักครั้ง ผมจะเลิกกินเหล้า
จ่ายค่าไฟมายัง
ยัง
ค่าน้ำอ่ะ
ยัง
ใกล้ๆออฟฟิศทำไมไม่ไปจ่าย
นี่ฉันทำงานงกๆอยู่ทั้งวันเธอไม่เห็นเหรอ ถามจริงๆเหอะบ้านหลังนี้มีใครรักฉันบ้างไหม
รักสิครับ เขาอยากอยู่กับคุณนานๆทั้งนั้นน่ะ
ขอขอบคุณพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมในงานบุญจุดประสงค์ของเรานี่ก็คือต้องการที่จะทนุบำรุงพุทธศาสนาของเราเนี่ยให้เจริญรุ่งเรืองเหล้าเบียร์เพียบวันนี้นะเอาใช้
หยุด มาดูกันช้าๆอีกที
งานบุญพุทธศาสนาเหล้าเบียร์เพียบงานบุญพุทธศาสนาเหล้าเบียร์เพียบงานบุญพุทธศาสนาเหล้าเบียร์เพียบ
คนละเรื่องเลย เลี้ยงเหล้าเบียร์ในงานบุญบาป
พี่หลอง ผมชักทนไม่ไหวแล้วนะพี่
ก็ทนทนเอาหน่อยดู
ทนอะไรอ่ะเฮียเปียกก็มันไม่ด่าพี่ลับหลังให้พวกผม3 คนฟังอ่ะมันด่าคนที่ผมเคารพอ่ะ
เอานะพี่เข้าใจ
ผมอ่ะ รักพี่เหมือนพ่อผม
หวยเหมือนเดิมแบนหนึ่ง
ไม่เข้าท่าเลย
เสียเลย คนที่กินเหล้าช่วงเข้าพรรษาเนี่ยแย่นะ